สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาวางแนวทางของลาวพัฒนาของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแนวทางของงวดที่แล้ว สำหรับผลที่ออก ของลาวพัฒนางวดที่แล้วก็ จะออก ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดห้า เลขบนก็จะออก ศูนย์แปดห้า เลขล่างออก เจ็ดศูนย์ นะคะ เดี๋ยวมาดูแนวทางที่เราให้ไว้ก่อนหน้า ก็คือทางแอดให้ ก่อนหน้าก็คือจะเป็นรูดศูนย์กับเก้าก็คือจะเข้าตัวรูด รูดนี่ก็คือเป็นศูนย์แต่สามตัวไม่เข้าก็มาเข้าอยู่ที่ตัวเจาะศูนย์เจ็ดนะคะ ก็เดี๋ยว ของพรุ่งนี้วันที่สี่กุมภา เราจะมาวางแนวทางให้ ทางแอดก็จะให้อยู่ที่เน้นรูด ของลาวพัฒนานะคะ เน้นรูดอยู่ที่ห้ากับเจ็ด ห้า แล้วก็ เจ็ดนะคะ ก็สำหรับสำหรับตัวสาม สามตัวนะคะสามตัวก็คือจะเป็น เป็น แนวทางสามตัว รอบนี้แอดให้เยอะมาก ก็ให้เพื่อนๆนำไปเทียบกับเจ้าอื่นดูนะคะเพราะว่า ให้เยอะมันก็มีความเสี่ยงสูงมาก ก็ลองดูว่าเพื่อนชอบตัวไหนเพื่อนก็ลองจับดูอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือแอดจะวางแนวทางนะคะเป็นแนวทางเท่านั้น ก็อยู่ที่ตัวนี้หก หกเจ็ดห้า หกหนึ่งห้า หก ห้าห้า หนึ่งห้าห้า ห้าเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดห้า แล้วก็ ศูนย์เจ็ดห้า รอบนี้ให้เยอะมาก เพราะว่า ความน่าจะเป็นไปได้มันก็ มัน มัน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 ไม่แน่ใจเพราะว่าแอดก็ชอบเลขห้านะรอบนี้ ห้ากับเจ็ดแต่ไม่รู้มันจะมาตัวไหน ก็เลย ตั้งเยอะไปหน่อย ก็สำหรับตัวเจาะนะคะแอดก็จะให้อยู่ที่ เจาะสองตัวจะให้อยู่ที่ ห้าหนึ่ง ห้าหก ศูนย์ห้า แล้วก็ห้าแปด แล้วก็เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหก ขออีกตัวหนึ่ง แล้วก็เป็น เป็นตัวเดิมเลย ศูนย์เจ็ด นะคะ ก็แนวทางแอดจะให้อยู่ที่ประมาณนี้ ไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ลองหาดูเลขที่ชอบดูอีกรอบนึงนะคะ ลองเอามาเปรียบเทียบกันดูว่า เออ มันชนกันไหม หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองดูเจ้าอื่นด้วยเนาะ ก็อันนี้ก็แอดให้ไว้เป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้าแวะมารับชม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆค่ะ ของวันที่สี่กุมภาพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ